อลิชา ใครเป็นคนที่บอกเธอ
มันจะเป็นใครมันสำคัญอะไรกันเหรอฮะ ความจริงก็คือฉันรู้ทุกอย่าง
อลิชาช่วยเข้าใจหน่อยสิปล่อยมือฉันฟังนะเธออยากจะแก้แค้นก็เอาเลยเธอจะไปโทษคนบริสุทธิ์ทำไมล่ะฮะ นี่ปล่อยฉันสิอลิชา ฟังฉันนะ ความจริงเรื่องของแม่เธอมันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ
ไอ้เรื่องนั้นฉันไม่รู้หรอกแม่ฉันตายไปแล้วเข้าใจหรือเปล่า
ฉันเข้าใจว่าเธอเสียใจอลิชาแต่ช่วยเข้าใจหน่อยเถอะ
เธอฆ่าแม่ของฉัน ฉันจะแก้แค้นเธอเอง Guddan
แต่ว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลยนะช่วยฟังฉันก่อนได้ไหมล่ะ
ฉันไม่อยากจะฟังอะไรทั้งนั้น เลิกแสดงละครได้แล้วฉันไม่อยากจะฟังอย่ามาแสดงละครหน่อยเลย ฉันไม่สนไม่ต้องมาพยายามตีหน้าซื่อกับฉัน ฉันน่ะเห็นกับตา ว่าเธอฆ่าแม่ฉันทั้งเป็น
พยายามเข้าใจฉันหน่อยสิปล่อยฉันก่อนสิอลิชา
ฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องยังไงล่ะ ฉันสาบานกับแม่ของฉันเอาไว้ ว่าฉันจะทำลายชีวิตของเธอแล้วก็ไล่เธอออกจากบ้านนี้ฉันขอสาบานเลย ไปสิ ไปช่วยเพื่อนรักของสามีเธอเลยสิ
ย่าคะลุงอยู่ที่ไหน ธุรคาบอกมาว่าเขาอยู่ไหน ย่าคะแล้ววิคลานล่ะคะ
เขาอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ในคุกไง
ให้อภัยพ่อด้วยอลิชา พ่อปกป้องลูกสาวตัวเองไม่ได้ พ่อทำหน้าที่ของพ่อได้ไม่ดีเลยจริงๆ พ่อผิดเองทุกอย่าง พ่อขอโทษนะ พ่อขอโทษ
นี่ปล่อยฉันนะไม่ปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉันสิ
อลิชา ไม่มีอะไรนะนี่พ่อเองพ่ออยู่นี่แล้วลูก ลูกไม่เป็นอะไรนะ ลูกจะไม่เป็นไรอลิชา พ่อขอโทษนะอลิชา พ่อขอโทษที่พ่อไม่อยู่กับลูกตอนลูกต้องการพ่อมากที่สุด พ่อขอโทษนะ พ่อจะอยู่ข้างลูกไปตลอด วิคลานจะต้องโดนลงโทษมันต้องโดนลงโทษอย่างสาสม มันจะต้องชดใช้ มันต้องรับผิดชอบ เอาล่ะลูกฟังนะ ลูกคงจะหิว ถ้างั้น เดี๋ยวพ่อไปหาอะไรให้กินนะ ลูกไปอาบน้ำก่อนนะ
คนที่ทำร้ายหลานสาวย่า ไม่มีทางได้อยู่อย่างสงบแน่ๆ ขอให้คนที่มันทำร้ายหลานสาวยาต้องตกนรกหมกไหม้ทั้งเป็น เขาอยู่บ้านเรา แกล้งทำดีกับเราค่ะ อลิชาอายุน้อยขนาดนั้นน่ะเขาทำอะไรเร็วๆแบบนั้นได้ยังไงกันน่ะ น่าขยะแขยงจริงๆ คุณย่าคะ คนแบบนี้จะต้อง ตกนรกจริงๆค่ะ
ใช่นะ เขาต้องโดนเอเจล้างแค้น ล้างแค้นให้ถึงที่สุดเลยด้วยล่ะ
ลักษมี พูดจบหรือยัง หลังจากนี้ห้ามใคร พูดชื่อคนคนนั้นต่อหน้าอลิชาอีก แล้วห้ามใครพูดถึงเรื่องวันนี้ด้วย
ได้เอเจ
เราวางแผนจะทำอะไรยิ่งใหญ่แต่ว่ายายเด็กนี่น่ะมันเก่งกว่าเราเยอะเลยนะคะ ทำเป็นคนใสๆซื่อๆแล้วก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการน่ะ
โทษซารุ ยายนั่นลูกสาวอันตรานะ บอกเลยว่าร้ายไม่แพ้แม่ ยายนั่นทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะ วิครานทำอะไรไม่ได้หรอกนะ <laughs>
อลิชาตอนนี้มันเข้าคุกไปแล้ว พ่อสัญญานะว่ามันต้องโดนโทษรุนแรงที่สุด และพ่อสัญญานะว่ามันต้องใช้ชีวิตในคุกมันต้องใช้ทั้งชีวิตของมันอยู่ในคุกนั่นรับโทษไป
อากี้
มันมันกลับมาแล้ว
กล้าดียังไง แกกล้าดียังไงเข้ามาในบ้านนี้อีก ตอนแรกแกทำร้ายลูกสาวฉัน แล้วมาถึงตอนนี้ แกกล้าแหกคุกออกมาได้ยังไงวิคลาน
ฉันไม่ได้แหกคุก ฉันได้ประกันตัว
ใครที่มันกล้าดีประกันตัวแกออกมา
ฉันเองค่ะลุง
นี่เธอจะบ้าหรือไง เธอบ้าไปแล้วเหรอ เธอไปช่วยอาชญากรแบบนี้ทำไม ไอ้คนนี้มันทำร้ายลูกสาวเรานะ
เขาไม่ได้ทำผิดอะไร วิครานเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์ค่ะ
นี่แม่พูดเรื่องอะไรเนี่ย พวกเราเข้าข้างแม่มาเสมอเพราะว่าแม่เข้าข้างความจริงในทุกๆครั้งยังไงล่ะคะ แต่ว่าแม่ทำผิดแล้ว ที่ช่วยคนแบบนี้ออกมาจากคุกน่ะ ไอ้นี่นะมันขืนจะอลิชาไปนะคะ แต่ว่าแม่ไปช่วยมันได้ยังไงอะ แม่ทำได้ยังไงกัน
นี่เธอจะหาว่าลูกสาวฉันโกหกอย่างนั้นเหรอ ว่าอย่างไง Guddan ตอบมาสิ เธอหาว่าอลิชาโกหกอย่างนั้นเหรอ
ฉันเข้าข้างความจริงเสมอนะคะลุง แต่ว่าความจริงก็คือวิครานเขาไม่ได้ผิดอะไรทั้งนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรด้วย
ก็ได้ Guddan ฉันจะยืนอยู่ข้างอลิชา ฉันจะปกป้องอลิชา ต่อให้ฉันต้องเป็นศัตรูกับเธอเพื่อล้างแค้นให้ลูกสาวฉันฉันก็ไม่สน นี่คือลูกสาวแท้ๆของฉัน ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าลูกสาวฉัน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อปกป้องลูกสาวฉัน แม้แต่เธอฉันก็ไม่สน
สงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว
และสำหรับฉัน ฉันให้ค่าความจริงมากที่สุดนะคะลุง และฉันจะเข้าข้างวิครานค่ะ
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง Guddan เธอเป็นผู้หญิงเธอมากล่าวหาว่าอลิชาโกหก Guddan ลูกสาวฉันจะโกหกทำไม
นั่นไม่ใช่แค่ลูกสาวของลุงนะคะ แต่ว่าเขาเป็นลูกสาวฉันด้วยฉันรู้ว่าลุงเข้าข้างอลิชา ตอนที่ทั้งครอบครัวเกลียดอลิชารวมไปถึงลุงด้วย แต่ว่าวันนี้ฉันไม่เข้าข้างอลิชาอีกแล้ว ก็ลองคิดดูสิว่าฉันทำไปเพราะอะไร อลิชาโกหกเพื่อที่จะใส่ร้ายวิครานเขา ไม่ว่าลุงจะรับได้ไหม แต่ว่ามันคือความจริง
พอได้แล้ว Guddan พอได้แล้ว เธอพูดจาบ้าบอไร้สาระ
ฉันรู้ตัวเองว่าฉันกำลังพูดอะไรอยู่และถ้าลุงฟังฉันลุงก็จะรู้เหมือนกัน
เราไม่มีอะไรที่จะต้องคุยกันแล้วฮะ หนูทำผิดที่ไปช่วยคนชั่วออกมาจากคุกแบบนี้
คนคนนี้ควรจะอยู่ในคุก ฉันจะทำทุกอย่างให้มันเข้าคุกอีกรอบมานี่
หยุดเลยนะลุง ลุงเป็นคนตั้งกฎ ว่าคนที่ทำผิดจะต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ แล้วทำไมวิครานเขาจะต้องออกไปในเมื่อเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิดเดียวเนี่ย และฉันเองก็จะไม่ยอมให้เขาไปไหนด้วยเหมือนกันและฉันจะไม่ยอมให้เขาเข้าคุกด้วย
เธอดื้อเกินไปแล้วนะ
ฉันก็แค่พูดความจริงนะคะลุง
Guddan ครั้งนี้นี่ลูกสาวฉัน
และนั่นก็ลูกสาวของฉันเหมือนกันอลิชาทำผิดและนั่นมันก็คือความจริง ฉันไม่ยอมให้คนบริสุทธิ์ต้องโดนลงโทษอย่างแน่นอนค่ะ
พอได้แล้ว Guddan เธอพูดมากเกินไปแล้ว ฉันไม่ยอมให้ไอ้นี่มาอยู่บ้านฉันแม้แต่วินาทีเดียว มันจะต้องไปอยู่ในคุก
ถ้าบ้านหลังนี้ไม่มีที่ให้กับวิครานอยู่ ก็แสดงว่าลุงกับคนบ้านนี้ไม่เข้าข้างความจริง และฉันก็ไม่มีทางยอมแน่นอนเลยค่ะ
แม่ทำแบบนี้ทำไมกันเนี่ยอลิชาบอกเราว่าชายคนนี้น่ะขืนใจเธอนะคะอลิชาน่ะ เธอจะโกหกไปทำไมกันน่ะ
นี่แม่ แม่ทะเลาะกับเอเจเพื่อคนชั่วแบบนี้เหรอ แม่น่ะเป็นผู้หญิงนะ เข้าใจหน่อยสิอลิชาพูดจริงนะแม่นะ
ใช่ก็เพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันก็เลยพยายามห้ามไม่ให้ผู้หญิงใช้สิทธิ์ของตัวเองมั่วๆไง และถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะธุรคา ฉันคนนี้นี่แหละที่จะเป็นคนแรกที่จะลงโทษวิคราน และถ้าผู้หญิงคนไหนที่เขาโดนขืนใจจริงๆฉันก็จะเป็นคนแรกที่เข้าไปช่วยเหยื่อ เพราะว่ามันเป็น common sense เราจะต้องเข้าข้างเหยื่ออยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ามีผู้หญิงคนไหนสักคนกล่าวหาคนอื่นมั่วๆด้วยเหตุผลบ้าๆของตัวเองคนเดียวเท่านั้น มันก็เป็นหน้าที่ของเพื่อนหญิงร่วมโลกที่จะต้องหยุดคนชั่ว และในกรณีนี้ คำกล่าวหาของผู้หญิงที่แต่งเรื่องขึ้นมาก็เหมือนแค่ลมปาก มันทำลายคนได้ และฉันไม่ยอมให้วิครานโดนลงโทษเพราะอลิชาอย่างแน่นอน
และเธอเธอคิดว่าตัวเองถูกเสมอใช่ไหมเธอจะสื่อแบบนั้นใช่ไหมไม่กดดัน
ลุงฟังฉันก่อน
เธอคิดว่าอลิชาโกหกอลิชากำลังเอาเปรียบวิครานโดยการใส่ร้ายอย่างนั้นเหรองั้นบอกมาว่าเพราะอะไร Guddan ฉันเข้าข้างเธอมาตลอดนะ แต่ว่าวันนี้เธอพูดเรื่องบ้าๆเธอผิดแล้วล่ะ Guddan เธอเข้าใจผิดแล้ว
ฉันไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์ว่าฉันผิดหรือว่าถูก แต่ฉันมาเพราะวิครานไม่ผิดแค่นั้นแหละ ลองฟังเขาดู แล้วลุงก็จะรู้ทุกอย่างเองล่ะค่ะ
Guddan ฉันไม่เข้าใจมันมาหลายปี เธอเพิ่งเจอมันแค่วันเดียวเธอเชื่อมันด้วยเรื่องบ้าๆโง่ๆที่มันบอกอย่างนั้นเหรออลิชาเป็นลูกสาวเรานะ เธอเชื่อมั่นมันมากกว่าอลิชาอย่างนั้นเหรอเธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยวิคราน คนคนนี้จะอยู่บ้านฉันไม่ได้เด็ดขาด วิครานจะอยู่ที่นี่ไม่ได้
ฉันฟังลุงพูดมาเยอะแล้วนะ บ้านฉันลูกสาวฉันแล้วยังไงล่ะคะ อย่าลืมสิว่าฉันเป็นของลุง และฉันก็เป็นเมียของลุง ถ้าลุงเชื่อใจฉันมาตลอดแล้วทำไมวันนี้ถึงไม่เชื่อใจฉันล่ะเพราะอะไรกันฮะ
ก็เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของลูกสาวฉัน
นั่นก็ลูกสาวของฉันเหมือนกันน่ะฉันหวังร้ายหรือไงล่ะ
การกระทำของเธอมันบอกว่าเธอหวังร้าย
นี่ลุงพูดอะไรออกมาเนี่ยฮะ อย่าลืมสามอย่างนี้นะอลิชา เป็นลูกสาวของฉัน ฉันหวังดีกับอลิชามาตลอดเหมือนกับลุง และอย่างที่สอง ลูกสาวฉัน ฉันไม่มีทางปล่อยให้ทำผิดหรือว่าทำลายชีวิตของคนอื่นอย่างแน่นอนฉันไม่มีทางยอม ฉันก็เลยต้องเข้าข้างวิครานยังไงล่ะ และฉันจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันเองก็จะไม่ยอมให้ลุงทำอะไรผิดๆด้วย ก็เพราะว่าเรื่องครอบครัว มันก็สำคัญกับฉัน จำเอาไว้ว่าลุงน่ะไม่เคยทำอะไรผิดมาก่อนเลยนะ วันนี้ฉันจะไม่ยอมให้ลุงทำผิดด้วย ฉันไม่ยอมให้คนดีๆต้องโดนลงโทษ ฉันขอสัญญาเลย
เธอมองว่ามันเป็นคนดีอย่างนั้นเหรอ Guddan แต่สำหรับฉันมันทำร้ายลูกสาวฉัน
ถ้าแบบนั้นฉันก็คงผิดเพราะว่าฉันเข้าข้างเขา ได้เลย ไล่ฉันออกไปจากบ้านหลังนี้สิ
Guddan นี่พูดเรื่องอะไรกัน หนูอยากจะออกจากบ้านเพื่อคนชั่วคนนี้น่ะเหรอ
หนูไม่ได้พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะคะ หนูก็มีเหตุผลของหนูเหมือนกันนะคะย่า คือว่าลุงคะอลิชาเขา
พอได้แล้วพอทั้งคู่เลยพอ
ฉัน ฉันเป็นคนผิดเอง ฉันอยู่ผิดที่เอง
อลิชา ไม่อลิชา
ฉันผิดเองนั่นแหละ ฉันไม่ควรไปที่นั่นเลย ทั้งสองจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันแบบนี้
มันไม่ใช่แบบนั้นนะเธอไม่ผิดเลย
ฉันฉันฉันไม่อยากจะเห็นสองคนนี้ทะเลาะกัน ฉันทำให้ทุกอย่างเกิดขึ้นเอง เมื่อไหร่ฉันไปไหนไม่ว่าที่ไหนก็ไม่มีใครเชื่อฉันเลยนะสิ
เออนี่ นี่อย่าพูดแบบนั้นเลยนะ
พวกเขาจะเชื่อฉันได้ยังไงทำไมล่ะ เพราะฉันน่ะมันเป็นตัวปัญหามาตลอดเลย ฉันขอแล้วนะ ได้โปรดเลยอย่าทะเลาะกันเลยนะ
อลิชานี่เธอ
ไม่ ห้ามพูดอะไรทั้งนั้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นมา ลูกไม่ได้ทำอะไรผิดนะ พูดอะไรอ่ะอย่าพูดแบบนั้นสิ อย่าพูดแบบนั้นนะ
ไม่ ไม่ Guddan ไม่ผิดเลย
ไม่ไม่
หนู หนูไม่น่าเชื่อถือเอง หนูขี้โกหก หนูสร้างปัญหามาตลอดเลย
ไม่นะลูกอย่าพูดแบบนั้นสิอย่าพูดแบบนั้น
มันจริงๆสิ
แต่ว่า
ทั้งสองคนทะเลาะกันก็เพราะว่าหนูคนเดียว มันคือเรื่องจริงนะคะ หนูยอมรับผิด
พ่อเชื่อลูกนะ
หนูยอมรับผิดทุกอย่างแล้ว หนูไม่น่าออกจากบ้านไปเลย ถ้าหนูไม่ออกจากบ้านไป เรื่องก็คงจะไม่เกิดขึ้น แล้วทั้งสองก็คงจะไม่ทะเลาะกัน
ไม่ไม่ไม่ใช่หนูไม่ผิดเลยหนูพูดแบบนั้นได้ยังไง
หนูผิดเองจริงๆ
ย่าพูดถูกแล้วนะ
ใจเย็นก่อนนะ
เธอน่ะไม่ผิดเลยถ้าเธอเลิกออกจากบ้าน คนชั่วๆแบบนี้ก็จะได้ใจนะ อีกไม่นานมันก็ทำผิดอีกมันจะต้องโดนลงโทษ ในฐานะที่มันทำอะไรแบบนี้กับผู้หญิง
ไม่เลยฉันน่ะเป็นคนผิดเองนั่นแหละ
ไม่ไม่ไม่
ฉันจะ ฉันจะต้องโดนลงโทษฉันเป็นคนผิดฉันผิดเอง
ไม่อลิชาไม่นะ
ฉันผิดเองฉันสมควรตายฉันควรตาย
ไม่นะอลิชา อลิชาไม่
ไม่
อลิชา
อลิชาหยุดนะ
จะบ้าหรือไงเนี่ย
อลิชา
ธุรคาไปเอากล่องพยาบาลมา
เออค่ะ
ลูกทำอะไรนะฮะ ลูกไม่ผิดนะอลิชา คนที่ผิดคือคนที่พ่อไม่เคยมองว่าเป็นคนชั่ว ลูกทำถูกต้องแล้วอลิชาลูกทำถูกแล้ว และพ่อคนนี้บอกได้เลยว่าพ่อจะอยู่ข้างลูก ไม่ว่าใคร จะพอใจกับเรื่องนี้หรือเปล่าไม่ อย่ากล้าดีเข้ามาตรงนี้ หยุดอยู่ตรงนั้น เธอทำให้ฉันกับลูกสาวฉันเสียใจ เธอทำผิดแล้วล่ะที่พามันเข้าบ้านมา เธอทำผิดมาก ฉันจะไม่มีทางให้อภัยเธอ ลักษมี ไปบอกให้ธุรคารีบเอายามาเร็วเข้าไปสิ เร็วเข้า
เออได้ค่ะ
มานี่มา ลูกทำอะไรลงไปเนี่ย
ฉันผิดเองที่มองเธอไม่ออกเลยอลิชา เธอเหมือนกับอันตราไม่มีผิดแม้แต่น้อย เธอหลอกทุกคนได้ง่ายๆ และเธอก็ทำเหมือนที่อันตราเคยทำ
ฉันผิดเองฉันผิดเองที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
และฉันก็รู้ว่าเธอ จะต้องยิ่งทำให้ลุงเขาเชื่อในเรื่องบ้าๆพวกนี้อีกเรื่อยๆเลย